สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่สวยๆที่ติดแม่น้ำบางปะกงนะครับผม ครับก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารับชมภาพมาส่งกันก่อนเลยนะครับผม ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผมก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผมครับ ที่ที่จะขายนะครับผมอยู่ในเขตของตำบลหาดนางแก้วนะครับผม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นี่เลยนะครับผมที่ที่จะขาย คือ แปลงนี้นะครับผม เป็นที่ดินถมแล้วนะครับเป็นที่สวนนะครับของแล้วก็ด้านหลังจะติดแม่น้ำบางปะกงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาเข้าไปดูนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเดินดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผมก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ก็เขตนี้ก็จะเป็น นะครับเห็นบ้านไหมครับผมมีบ้านสวนมี พื้นที่เกษตรนะครับ นี่นะครับผม ก็เขตนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับผมนี่นะครับเสาไฟฟ้า มีน้ำไฟฟ้าเข้ามาพร้อมเลยนะครับผมแปลงข้างๆก็จะเป็นสวนนะครับผมตรงด้านหน้าเราตรงนี้เป็นสวน น่าจะปลูกกล้วยไว้นะครับผมสวนผลไม้สวนอะไรของชาวบ้านที่อยู่ในเขตนี้นะครับผม นะครับเห็นหลังคาเห็นอะไรไหมครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นพื้นที่ ด้านหน้าที่นะครับถนนเข้ามานะครับ ก็จาก จุดที่ผมยืนอยู่นะครับผมจากถนนหลักก็เข้ามาน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก800 เมตรนะครับผมจากถนนหลักนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น ถ้าเราสร้างอยู่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายเลยนะครับผม ที่เราเห็นก็ อันนี้เป็นบ้าน ที่เขาทำนะครับเป็นบ้านริมแม่น้ำบ้านพักตากอากาศนะครับ เป็นบ้านสวนบ้านพักริมแม่น้ำนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ที่จะขายคือที่ดินแปลงนี้นะครับผม พื้นที่2 ไร่กับอีก31 ตารางวานะครับ ที่ดินก็ที่ผมดูก็น่าจะถมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขตหมุดก็ คือราวๆประมาณตรงนี้นะครับผม เมื่อสักครู่ผมเดินดูหมุดแล้ว น่าจะหายไปหมดแล้วนะครับผมราวๆต้นไม้ต้นนี้นะครับผม อันนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้ากว้างนะครับ พื้นที่ดินสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นรูป เกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก60-70 เมตรนะครับผม ลึกเข้าไปก็ เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเป็นรูป คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ นี่นะครับผมพื้นที่ด้านหน้าก็มีเสาไฟฟ้าผ่านหน้าที่เลยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีต้นไม้ต้นมะขามนะครับ อยู่ในพื้นที่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะ ตรงนี้เป็นพื้นที่หน้ากว้างนะครับผม ประมาณสัก60กว่านะครับผม60ไม่น่าจะถึง70เมตรนะครับผม นี่ครับก็เจ้าของที่เขา ก็ ตั้งเสาไฟฟ้าตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม เขตหมุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แนวนี้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตรงที่เขาปักดินไว้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือทางที่ผมเดินเข้ามานะครับเดินมาเมื่อสักครู่นี้ครับผมเป็นพื้นที่ด้านหน้า พื้นที่หน้าที่ดินนะครับหน้ากว้างประมาณ 60-70 เมตรได้ เขตหลักหมุดตรงนี้ก็ไม่เห็นนะครับผม ก็อาจจะมีการปรับหน้าดินช่วง นั้นก็อาจจะ หมุดก็อาจจะฝังอยู่นะครับผม ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับผมนส4จนะครับก็สามารถซื้อขายโอนได้ ตามกฎหมายเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยมากๆเลยครับ อันนี้ผมนั่งให้ดูนะครับว่าพื้นที่ได้ถมแล้ว นี่ครับ พื้นที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม ก็อาจจะมีด้านหลังที่ เหมือนมี น้ำกัดเซาะมาสักหน่อยนะครับ นี่นะครับผม ที่จะขายสวยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูไอ้ตรงที่มันเห็น แม่น้ำนะครับ ตรงนี้จะไม่เห็นแม่น้ำนะครับ เขตก็คืออยู่ราวๆตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ก็มีเสาไฟฟ้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับ นะครับ เขาทำคัทเอาท์ไว้นะครับผม ไม่รู้ต่ออะไรเข้ามานะครับ นี่นะครับไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ ประปาก็ ที่เห็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับผมก็อยู่ห่างกันเพียง น่าจะประมาณ 50-60 เมตรเท่านั้นนะครับผม ที่ดินเขตนี้เป็นที่สวนนะครับ เป็นที่ทำสวนทำ บ้านพัก ริมแม่น้ำกันทางนั้นเลย นะครับฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมให้ดูนะครับกำลังสร้างบ้าน ริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามกำลังสร้างบ้านเลยนะครับ อันนี้คือด้านหลังที่นะครับผม แปลงที่จะขายนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมอากาศดีร่มรื่นมากเลยนะครับ ติดแม่น้ำบางปะกง นะครับนี่ก็ใต้ร่มไม้ผมเดินเข้ามานี่เย็นเลยนะครับ เขตก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูด้านหลังที่เลย ดูแม่น้ำเลยนะครับ โอ้สวยครับผม นี่ครับ แม่น้ำเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับผม หน้ากว้างด้านหลังติดแม่น้ำก็ เกือบเท่าๆกันเลยนะครับผมประมาณ 60-70 เมตร เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ พื้นที่เป็นรูปคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพา เข้ามาเดินดูด้านในนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยครับผม นี่นะครับ ตลิ่งนี่ก็ถือว่าสูงนะครับผม นี่นะครับ ก็ น้ำก็น่าจะ ขึ้นมาไม่น่าจะถึงนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะๆก็ ไม่น่าจะถึงนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังที่ ติดแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนู้นเป็น ฝั่งต้นข้าวนะครับกำลังทำบ้านพักเลย บ้านพักติดแม่น้ำเลยนะครับ อากาศเย็นร่มรื่นเลยนะครับผม ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผม เจ้าของเขาก็ตั้งราคาขายไว้นะครับ ไว้อยู่ที่ ไร่ละ 850,000 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้อีกสักหน่อยนะครับผม เพราะพื้นที่ก็ ปรับไว้หมดแล้วนะครับ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็ ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม ที่เบอร์ 066 นะครับผม 156 5963 นะครับผม แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์ 064 ครับ 946 9789 นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเพจที่ดินปราจีนบุรีด้วยนะครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าที่ดินเป็นวรรคปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ